ส่วนนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างนะครับที่เป็นแนวทางในรูปแบบของเอกสารนะครับ เราจะทำการออกแบบของ Storyboard นะครับ ก็จะมีชื่อหลักสูตรนะครับ ชื่อเรื่องนะครับตอนที่เท่าไหร่นะครับ ในเรื่องของหน้าจอที่มีการแสดงผลเป็นอย่างไรนะครับ เสียงและการบรรยายเป็นอย่างไร แล้วก็เพิ่มเติมนะครับ ก็เป็นส่วนของขั้นตอนของการนำเสนอ ครับในส่วนนี้นะครับก็จะเป็นตัวอย่างที่เราทำการออกแบบนะครับนำเอกสารต่างๆ ที่เราได้ทำการออกแบบใน Storyboard มาวางเป็นขั้นตอนนะครับ ก็จะมีส่วนของหน้าจอนะครับ ก็จะมีภาพที่เราทำการแสดงในเนื้อหานะครับ ส่วนของเสียงและการบรรยาย แล้วก็จะมีขั้นตอนนะครับในการนำเสนอ ส่วนนี้ก็จะทำให้คนตัดต่อนะครับ หรือผู้บรรยายนั้นสามารถทำงานได้ลื่นไหลมากขึ้นนะครับ ครับในขั้นตอนนี้นะครับก็จะเป็นขั้นตอนของการ development นะครับคือการพัฒนาเป็นขั้นตอนการพัฒนาที่นำเอาสิ่งที่เราได้ทำการออกแบบนั้นนะครับมาพัฒนาเป็นสื่อการเรียนการสอน โดยใช้โปรแกรมต่างๆที่มีอยู่นะครับเป็นฟรี LMS บ้างนะครับหรือ Google Classroom นะครับหรือที่จะแนะนำในบทต่อไปก็คือเรื่องของการใช้โปรแกรม Canva นะครับซึ่งเป็นเว็บไซต์สำเร็จรูปที่ใช้ในการพัฒนาสื่อการเรียนการสอนเป็นแนวทางในการเรียนรู้ต่อไปนะครับ ในขั้นตอนของการพัฒนานะครับเราจะแบ่งออกเป็น 3 ส่วนนะครับ ส่วนแรกก็คือเรื่องของการเตรียม digital content ในการพัฒนาหรือนำเสนอเนื้อหา อย่างเช่น เรื่องของรูปภาพภาพกราฟิก หรือ info ต่างๆ อย่างที่ 2 ก็คืออาจจะต้องมาเตรียมเรื่องของข้อความเสียงบรรยายนะครับ แล้วก็สุดท้ายก็คือเรื่องของวิดีโอหรืออินโฟกราฟิกหรือ CG อะไรต่างๆนะครับ เอามาเตรียมไว้นะครับ ส่วนที่ 2 ก็คือส่วนของการพัฒนาคอนเทนต์เพื่อการเรียนรู้นะครับ อันนี้ก็เริ่มที่จะเอาสิ่งที่เราเตรียมนะครับมาพัฒนา แล้วสุดท้ายนะครับหลังจากที่พัฒนาเรียบร้อยแล้ว เราก็จะเริ่มทำการทดสอบเบื้องต้นในการทดสอบบทเรียนนั้นๆนะครับ ในส่วนที่ 4 นะครับ การนำไปใช้หรือว่า implementation นะครับ เป็นขั้นตอนหนึ่งนะครับที่มีความสำคัญก็คือการนำบทเรียนไปใช้ อันนี้ต้องพร้อมกับฝ่ายเทคนิคด้วยนะครับ เพื่อที่จะมาช่วยเหลือผู้เรียนนะครับว่าแต่ละบทเรียนเข้าถึงยังไงใช้ยังไงให้มีความเข้าใจนักเรียน หรือผู้เรียนก็จะรู้จักการใช้เครื่องมือด้วยนะครับ ครับขั้นตอนต่อไปขั้นตอนสุดท้ายนะครับก็คือ evaluation นะครับเป็นการประเมินนะครับขั้นตอนนี้เป็นขั้นตอนสุดท้ายในการหาประสิทธิภาพของบทเรียนนะครับที่เรา ผลิตขึ้นมา โดยทำการประเมินทุกขั้นตอนของการออกแบบนะครับ ทุกขั้นตอนของการออกแบบการเรียนรู้เลย แล้วก็ประเมินนะครับเพื่อหาคุณภาพและประสิทธิภาพการเรียนรู้หลังจากที่กระบวนการเรียนรู้นั้นสิ้นสุดลงนะครับนี่ก็เป็น 5 ขั้นตอนของ ADDIE Model นะครับเดี๋ยวต่อไปนะครับเรามาดูว่าในส่วนของ 5 ขั้นตอนนี้เราจะมาทำในกระบวนการต่อไปอย่างไรบ้างนะครับ ติดตามในบทเรียนต่อไปครับ